อีก7คู่ 4,000 4,000 คู่นี้
เอาละครับมาดูครับคู่นี้ มวยสร้างของเสียกรนะครับ
อาจารย์แก่นอาจารย์แม่นี่อาจารย์แก่นนี่กำลังชมอยู่อยากดูไลฟ์สดคู่นี้เลยเสียวินบอก
ทางด้านมุมแดงก็แก่นเพชรกรพญาไก่บินครับ มีกรพญาไก่บิน เป็นผู้จัดการนะครับ โปรโมเตอร์วิทยาสิทธัญรัตน์ครับให้การสนับสนุนนะครับ น้ำเงินก็ทีมงานเพชรแสงทองนะครับ สร้างแป้น มหาชนะชัยยโสธร ทีมงานฝาทองเพชรแสงทองครับ โอ้เป็นมวยซ้ายนะครับ ทางด้านแก่นเพชร แก่นเพชรชื่อแก่นเพชรก่อนก็มีแก่นเพชรแก่นสวนแก่นศักดิ์นะครับนักมวย แก่นศักดิ์สอเพลินจิตสมัยโน้นนะครับ เอาละครับนี่ครับซ้ายโดนแค่ปลายเท้าครับ ทีมงานฝาทองเพชรแสงทอง เอาละครับ เข้าไปเลยครับแก่นเพชร ยังเหลือมวยดีๆอีกอยู่หลายคู่นะครับท่านผู้ชม
รวมแล้วกับบนเวทีก็7คู่ แต่พวกเรานี่ชินแล้วประเภทตี 4 ตี 5นี่เราโอ้มีทุกวัน ทั้งเจ้าหน้าที่สพเมืองได้บอกว่าตลอด
เอา
กลัวไปว่า
โอ้โหแก่นเพชรแกแลกหมัดเลยครับ เดินเข้าไปแลกสวนโอ้โห
รีบเผด็จศึกเลย
โอ้วัดกันไปเลย
คู่ต่อไปรีบๆมาคู่ต่อไป
ใครถูกใครไปครับ
ประเภทชาวสวนอยู่แล้วครับ
แดงจากนาเยียครับอุบลดับเบิลมหาชนะชัยยโสธรครับ นี่น้องชายของรุ่งอินครับ ส่งมาครับออกใน
โอ้ดูครับ
หนึ่งยกผ่านไป คู่ต่อไปยอดพนมทวนกับ ยอดพยัคฆ์
น้ำเงินขึ้นไปครับ
แยกยอดกันนะคะลงตัวแล้วใช่ไหม 4,000
ทีมทอง
พยัคฆ์เล็กกับสิงห์สยาม ยังไม่มารับ
สุดเก่งไม่
ไหวไม่ไหว นี่
แก่นเพชร รุ่งนำชัยนี่คู่นี้4,000
ผู้ใหญ่เด่นในรายการวันที่เท่าไหร่นะ
4 มิถุนา
มิถุนา
คู่สำคัญออกมาตอนไหนก็
ครับ
เอามานี่ไปใส่ละมวยฝรั่งจะเป็นมาตะกอนผู้ปฏิสู้เอาขบวน
บอกมา พักผ่อน
บ่มีไผกล้าสู้กับมวยฝรั่งคนเดียวได้ วันนี้ อ่านผู้กองคนเดียว
ผมเอาไปส่งอยู่กุดตุ้มไทยเจริญชนะ
เก่งหลายแล้วเขาประกาศส่งน้ำ
ตลอดเลย ชนะผมเอาไปส่งอยู่กุดตุ้ม ไทยเจริญ
กองอุบลเจอไป4 มิถุนาบอกเอาคู่สำคัญมีก็แจ้งมาก็แล้วกันเราก็แจ้ง วันที่นะคะแล้วก็สถานที่จัดให้ได้รับทราบว่าทีมไหนจัดถ้ามีคู่สำคัญก็โพสต์มาในเฟซในไลน์
วันนั้นมีลูกศิษย์ด้วยนะมวยฝรั่งสองคู่นะ
ไปเจ้าลาฟาเอลก็ได้ส่ง เขาเบิ้งดีกีระดับใดระดับใดแล้วเขาละย่านที่แบบนี้ เป็นนักมวยต่างชาติที่ประมาทไม่ได้ค่ายนี้ในโซนอุบลของเรานะ
มวยหญิงของแกนี่ก็สุดยอดเลยไปชนะน้องเอิญโอ้โห
รุ่นใหม่ๆนะเนี่ยขนาดรุ่นใหม่ๆนะนี่
ไปชนะน้องเอิญเกียรติภูธรเนี่ยดูโอ้โห
มีมวยหญิงมวยชายรุ่นใหม่ๆหลายคนนะมวยฝรั่งนะของเด่นนะ
สุดยอดเลยสุดยอด
แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าสู้
ขอบคุณน้ำเย็นๆจากวันนี้เอาน้ำหมดแล้ว
เขาทยอยมาตลอด
พอไปก่อน
น้ำเย็นนี่ทยอยมาตลอดทั้งหมดนี้นะ เอาเยอะสองครับ
ขอบคุณครับวันนี้ครับป้า งานคุณภาพ
ฝากถึงพี่น้ำกินเปรมชัยครับพี่น้ำกินเปรมชัยครับ คุณท่านผู้กำกับด้วยครับ บนปรพิธีนะครับพี่น้ำกินเปรมชัยครับ
มาดูกันต่อครับ แก่นเพชรกับรุ่งนำชัย
4,000 ยกสอง แก่นเพชรพรพญาไก่บินแดงรุ่งนำชัยเพชรแสนทองน้ำมัน
เอาละครับแก่นเพชร วันนี้ เสียปอ ตั้งใจเหลือเกินเอามาแจ้งเกิด
คู่นี้ดู ฝั่งละสองครั้ง แดงนินจา ท่านน้องแป๊ด กรรมการอุปเกียร์เลย แดงเสียวิญญาณศรีธัญรัตน์เนี่ยให้การสนับสนุน
ขาขึ้นขาขึ้นตอนนี้วินอุบลแล้วก็จากที่อุบลด้วย
อ้าวรีบหน่อยรีบหน่อย
โซนนครบาลชูมาตลอดนะ
ฝั่งน้ำเงินมีพี่ทองสุขหนุ่มยอดน้อยลูกทุกทีคุณสั่งให้เดินครับ
เจ้าของเวที
เอาละครับโปรโมเตอร์วิญญาณก็สั่งเดินเหมือนกัน
เดินเดินเดินนะ
เดิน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 ตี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 
เจ๊แว่นบางหินเห็นนี่เจ๊แว่นบางหิน เจ๊แว่นคนสวย เจ๊จอยด้วยนะ
อาจารย์ทรงพลอิ่มเอี่ยมครับผู้ชี้ขาดครับ หรือว่าอาจารย์ผู้สื่อข่าวสิทธิ์รวมโชคครับ
เอาละครับแก่นเพชรเดินเตะขาเจาะยางเอาจะแสดงอาการให้เห็น รุ่งนำชัย พยายามจะพลิก แก่นเพชรตีไปเรื่อย อาจารย์ทรงพลสับต่อสับต่อเดิน ต่อไปเปิดเกมนะครับแก่นเพชร อ้าวลื่นเหมือนกันครับ ตรงมุมจะมีน้ำลื่นหน่อยนะครับระวัง
เอาเชียร์เชียร์
อ้าวมัด เอาแลกหมัดเข่าแลกเข่า อย่าปล่อยเชือกอย่าปล่อยเชือก อาจารย์ทรงพลบอกไม่เกี่ยวกับเชือก
สองยกผ่านไป นี่ แก่นเพชรกับรุ่งนำชัย คู่ต่อไปก็มารอแล้วยอดพนมทวนกับ ยอดมนุษย์สองยอดเจอกัน ยอดพยัคฆ์ยอดพยัคฆ์ ยอดพนมทวนกับยอดพยัคฆ์
เดี๋ยวนี้ดูนะครับ
มีทีมการศึกษาก็แจ้งมานะ
จากนั้นก็จะไปที่เพชรลำชีกับเพชรอัศวินนะครับเตรียมพร้อมไว้นะครับ
เพชรชันชัยมาแจ้งไว้ที่ 5,000 นะคะผู้เอกค่ะ ทีมงานเทิดเกียรติรับทราบ เพชรชันชัยวางไว้ที่ 5,000
รายการมวยเมืองอุบลที่เหลืออยู่ก็หลายรายการนะครับ
เยอะเยอะค่ะพูดให้ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการมวยทางฝั่งภูทรหรือว่าในรายการพูดจาภาษามวยในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซโพสต์ตลอดทุกวัน
พี่น้องก็ดู คู่มวยตามในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะครับ
เราจะบอกย้ำว่า วันที่สถานที่ 19ศรีนินทรตำบลปากคำศรีนินทร
19ไปที่ตลาดคำมอบครับน้องยอย
เสียงกรนี่แหละทีมงานประสานคู่มวย
20มาหนองแต้ครับ
น้องแท่งที่เหล็กค่ะ20
21 22ขามใหญ่ครับ
ขามใหญ่2 วันซ้อนบ้านสำโรงตำบลสว่างแต่มวยวันที่20ที่จะถึงนี้
27ไปโน่นเลยครับน้องยอย ครับเสียยอดเกากำนันธีรพันธ์นะครับ
ครับ
31อาจารย์สุเจนสัมพันธ์ครับทุ่งขุนใหญ่น้องบอย
ทุ่งขุนใหญ่ทุ่งขุนใหญ่31นี่คือเดือนพฤษภาคม
วันที่4ครับสะพานใหญ่
มิถุนา
วันที่8ก็ไปที่เบญจลักษณ์นะครับบ้านเสียวครับ วันที่8มิถุนายน
16มิถุนา อุบล
ลาน
ลานสแควร์
บิ๊กซีอุบลสแควร์นะครับ
อันนี้รายการใหญ่นะรายการก่อนแล้ว รายการการกุศล 24พฤษภาก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝั่งหนองนกกาท่าก็เป็นจรักนะคะ24
ครับ โอ้แม่แกเดินต่อยเร็วขึ้นนะครับตอนนี้ แก่นเพชร
ยกสามแล้วครับ
แม่ประเภทเดินหน้าขาลุยนะครับ แก่นเพชรอ่อนชัย
เรียกว่าขาเดินนะครับ
โอ้โห นี่ครับ
นั่นครับ
มวยพันธุ์ครับแบบนี้อาจารย์สมิงดำ
ได้ เร็วเร็วเร็วลุกซ่าแล้วลุกซ่าเร็ว เร็ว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 วิ่งได้เลยวิ่งได้วิ่งได้
อยู่ห่างครับ
เร็วเร็ว
โดนไม่โดนไม่ว่าเลยลุยอย่างเดียวตอนนี้ แก่นเพชรโอ้
เร็ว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 
เอาแล้วแกจะเอาอยู่แล้วตอนนี้ ทางด้านแก่นเพชร จะอยู่ไม่อยู่ครับรุ่งนำชัย
เร็ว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 
ใจต้องเงินร้อย
เร็วเร็ว เร็ว
40 50 60
เอาละครับ ต่อยไปต่อยมาตัวเองก็จะยุบเหมือนกันนะครับแก่นเพชร นี่ เร่งมากไปก็ตัวเองก็จะหมดเหมือนกันนะครับ ลูกช้าง ลูกช้างไม่ได้ครับลูกช้าง ลูกช้างโดน รับเลยครับตอนนี้ โดนแข้งเข้าไปครับรุ่งนำชัย
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
อ้าวจะอยู่ไม่อยู่ครับรุ่งนำชัย
ต่อเลย
โอ้ย
โดน
ก็แล้วจุกครับ
โอ้แก่นเพชรแก่นเพชรนาทีแล้ว โอ้
ยกที่สามครับ
ผ่านพ้นไปจนได้ครับ
3 ยกผ่านไป
ให้น้ำให้น้ำครับเพิ่มออกซิเจนก่อนครับ โอ้ ลูกน้องเสียกร โปรโมเตอร์วินจัดตอนนี้ก็ป๋าทองเพชรแสงทอง
คู่ต่อไปก็มารอนะสำหรับยอดพนมทวนสิทธินายกพนมจะเจอกับยอดพยัคฆ์สอเอกภาพันธ์นะคะคู่ต่อไป
มาทั้งคู่แล้วน้องจอย
จ้า ดีนะคะแม่จ้าหลังจากนั้นก็เพชรลำชีสิทธิยอดแก่นจะเจอกับเพชรอัศวินสอสุขสำราญ
ครับ
จะมาที่15ก็มาที่สิงห์อุบลสิทธิ์ขุนเดชเจอกับยอดสิงห์สอเอกภาพันธ์ แล้วก็เป็นคู่เอกเทิดเกียรติกาแฟมวยไทยเจอกับเพชรชัดชัยสองการไฟฟ้า
แล้วก็
ตอนนี้เพชรชัดชัยก็หวังไว้ที่ 5,000
แล้วก็เพชรบุญส่งเทพมิกะนะครับ ส่งท้ายด้วยรถจบกับน้ำเต้าทองครับ นี่คือ
ประกาศนี่เหมือนแป๊บเดียวนะ ประกาศนี่เหมือนแป๊บเดียวแต่ว่ามวยชกนี่ ไม่มีนับไม่มีนับมีอีกประมาณ 6-7 คู่นี่ตอนนี้เวลา 6:51 นาที
เอานะครับ ทีมงานป๋าทอง เริ่มเครียดแล้วนะครับสั่งโหดแล้วนะครับ
ปรับแผนป๋าทองปรับแผน ยกสี่
ปรับแผนจากนักมวยจะนอนให้สู้ ปรับแผนสู้แล้วตอนนี้ เพราะว่านักมวยในพวกนอน พี่น้องต้องปรับแผนให้สู้เลยครับเอา
อ้าวเห็นผืนผ้าใบเป็นที่นอนโลตัสไปแล้ว
แฟนมวยเซียนมวยก็ปรับแผนเหมือนกัน
อ้าวอ้าว
ยกสี่ยกสี่
ว่าไงว่าไงแกนเพชร
นั่นนั่นนั่น
ทำท่าจะจุกเหมือนกันนะนี่
นั่นเห็นไหมล่ะปรับแผน ปรับแผนไหม
เอา
ความเก๋าอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินนะสดอยู่ที่ฝั่งแดง
เอาแล้วครับทีมงานน้ำเงินสั่งลุยแล้ว
โอ้โห
ป๋าทองสั่งลุย
น่าดู
ป๋าทองสั่งลุย อย่ายุ่งนะแก่นเพชรนะอย่าบ่นนะ
ทางโน้นก็เสียวินสั่งเดินทางนี้ก็ป๋าทองสั่งลุย
ได้นับหนึ่งแล้วก็ถือว่าชนะใจนะ
แถมมีทั้งสองต่อทั้งคู่ปรับ
เอา ไปกันเลยครับยกสี่ครับ
ยกสี่ยกสี่
โอ้สนุกเลย
ยกสามที่น่าจะถึงแล้วเอา อย่าไปท้อ
อ้าวเดินต่อ
ไม่มี
ลูกนำชัย
พอรุ่งนำชัยเดินมาเจ้าแก่นเพชรก็ตั้งรับไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ต้องส่งสัญญาณครับ พอซะที่ไหนครับ
อ้าว รุ่งนำชัย
ท่วง ท่วงแหฝาท่วงแหฝาท่วงบอกให้เดิน
โอ้โห โอ้ได้ยาอะไรครับ ไซยาไนด์หรือเปล่าครับอยู่เหลือเกิน
โอ้โห
โอ้แบบนี้เราเป็นมวยหูบอกว่าแต่งตัวครับแก่นเพชร อ้าววัว
ได้คนมานับแล้ว ลุกไม่ลุก ลุกไม่ลุกแก่นเพชรแก่นเพชรแก่นเพชรตาลอยแล้ว
เอาไปอ่านดีนะ อ้าวมาเลยก็แข็งเลย
พลิกล็อก ลิงนาสัมปันโนนะครับแบบนี้
แขนจะนอนแล้วก็สู้
รุ่งนำชัยเพชรแสงทอง
ไม่เป็นไรเลยก็ถือว่าสู้เต็มที่แล้วล่ะ
โอ้
สู้เต็มที่แล้ว
อุตส่าห์ได้นับยกที่สาม มาตัวเองมาจบยกสี่ครับ
โอ้
ทำดีที่สุดแล้วครับแก่นเพชรครับชื่นชมชื่นชม
ยาไซยาไนด์หรือเปล่าออก